มาไหนๆก็มาแล้วมาเจอเจ้าแม่หน่อย เรามาคุยกับเจ้าแม่หน่อยว่าเจ้าแม่เป็นไงบ้าง เจ้าแม่ครับเจ้าแม่เป็นไงบ้างครับเจ้าแม่ เจ้าแม่ครับเจ้าแม่ตอบหน่อยครับ ฮัลโหลเจ้าแม่ ฮัลโหลครับ สบายดีไหม แม่ไม่ได้เจอกันนานเลยนะเนี่ย เป็นไงบ้าง เนี่ยคุยอยู่รูปภาพผมสงสารนะฮัลโหลเจ้าแม่เจ้าแม่เป็นไงบ้าง
อ่ะ
ช่วยทำให้สวนสนุกใหม่มันรุ่งเรืองเหมือนสวนสนุกนี้หน่อยครับ นะมาช่วยออกแบบหน่อยเจ้าแม่ออกมาจากรูปข้างในอ่ะ มา เดี๋ยวผมเข้าไปหารอแป๊บ ไปแล้วแม่ผมเข้าไปหา มา เป็นไงบ้าง มาช่วยทำให้มันรุ่งเรืองหน่อยสวนสนุกเราเนี่ย นะเจ้าแม่มา ไปเราไปช่วยทำสวนสนุกหน่อยเจ้าแม่ มาช่วยปกปักรักษาสวนสนุกก็ได้ไป เดี๋ยวย้ายไปอยู่ที่ใหม่ ศาลนั้นเล็กเกินใช่ไหมศาลที่ทำให้อันนั้นอ่ะ อันนี้ใหญ่กว่าใช่ไหมชอบอันนี้ใช่ไหม สงสัยเจ้าแม่ชอบศาลนี้เว้ย ศาลนั้นเจ้าแม่ไม่ค่อยชอบมันเล็กเกินเจ้าแม่บอก
<chuckles>
เล็กเกินเจ้าแม่ไม่ชอบเจ้าแม่ชอบศาลใหญ่ๆ
เอาบั้มบั้มมันน่ะ
เออได้ได้
รู้สึกบ้านข้างบนนี้มันโล่งๆไหมโมเดล
เออเราลองใส่อะไร
แล้วว่าบ้านมันโล่งแปลกๆแบบนี้ดีขึ้นไหมใส่ข้างล่างข้างบนเรา
โห <chuckles> บังไฟซะด้วย
มันติดไฟนิดหน่อยเดี๋ยวค่อยแก้ได้ประเด็นคือเราใช้แดงเฉดไหนวะเราจำตัวเองไม่ได้วะเราใช้แดงเฉดไหนแล้วเราก็ใส่รอบรอบเลยเหรอวะเราใส่รอบๆเลยโมเดล แป๊บนั้นเราว่าข้างบนนี้เราทำอะไรได้ดีมากกว่านี้ไหมเรารู้สึกอยากมีอีกชั้นหนึ่งว่าโมเดลว่าไหม
แล้วแต่
แป๊บนั้นไหนทางตรงนี้ก็โล่งแล้ว ลองนึกไอเดียแป๊บไหนๆไอเดียก็ผุดแล้วเนี่ย เขาบอกแล้วน้ำลดไอเดียผุดเว้ย มันต้องแบบนี้เด้มันต้องจ้างซี่ เราจะต้องสูงขึ้นอีกหรือว่าเราทำเป็นหลังคาเปิดไหมโมเดล
แล้วแต่
หลังคาเปิดดีกว่า
ไอ้เขาบอกแค่
อัน ไอ
ใช่
เฮ้ย <chuckles> อย่าเพิ่ง
มัน
เกือบพูดว่า ไม่คือเราเกือบพูดว่าไอไหนละไอหมายถึงกระจกนะแต่จะพูดว่าไอ
ไอเฮีย
ไอเฮียตัวนะ
ใช่คนนั้นแหละเฮียมาก เขา
ไอ้แค่ส่งอาสายฟ้า
ไม่ทราบคุณพี่ชื่ออะไรนะครับ คุณพี่ชื่ออะไรครับ
ฮะ
คุณพี่ชื่ออะไร
ชื่อตู่
ไอ้เนี่ย
เอชิอูฟวยฟวยฟวย อะไรนะชื่อเขาชื่อ
เอาพี่ควายสวยควายอันนี้ควายหมูควายอะไรมาพอสฮะ
อ๋อ เอาฟุกเฟยฝวยช่วยเอาจะช่วยช่วยช่วย
no up
ฮาโลวีน ฮี ฮีจำลงฮีโร่หีบเอ้ย
ฮะหีบอ๋อ กรุณาใส่ลงในหีบนะครับ
ตอนแรกเห็นแต่หอหีบ นึกว่าไม่บอกอะไร
ฮาล่ะ
เออแบบอะไรไม่รู้เพิ่งเห็นบอใบไม้ฮาโลวีนจำลองฮีโร่ หีบจำลองฮีโร่ แล้วก็อยากเล่นแต่เล่นนะเบื่อ
ฮะ ทำไมไม่อยากเล่นเดอะเลกเกมตอนนี้มันควรจะเป็นแบบผี เราต้องเล่นเกมแนว
โอ้ยแม่พี่บอกแม่พี่แม่พี่นั่นมันปีศาจ
เอาไม่ชอบแม่พีเหรอ แม่พี
เดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึงเด้อเดี๋ยวผมมา
อันแน่โดนเรียกตัวแล้วเล่า ไปเฮ็ดเดียงมานะ
มันลบได้ไงวะ
ลบทีละอันนะเดียวลบทีละอันเด่น อย่าเพิ่งหัวร้อน คนไทยใจเย็น
ลบ คือลบของผ่านกระจก
อ๋อถ้าเป็นอย่างนั้นก็ไม่รู้แล้วเหมือนกัน <laughs> เฮ้ยเราว่าตรงกลางใส่เป็นน้ำพุไหม น่าสนใจมาก
ไม่รู้
น้ำพุ น้ำพุมาเลเซีย
แอบชอบอะสิน้ำพุมาเลเซีย แต่ไม่ได้หมายถึงนะว่าน้ำพุมาเลเซียคืออะไร ยังไม่ได้พูดเลยไม่รู้
ยังสามทีโดยันน่ะจะใส่ซึ่งอาศัยระบบทั้งสอง ตู้ว่าเยี่ยมเลยบางช่วง
ใช้ได้แถวนี้รู้สึกสวยงามขึ้นมาทันทีเลย
ลากป่าเนี่ยมาถึงแล้ว ใครที่จับไม้เท้าเชียนี่ มันเป็นเกย์
เหมือนเจ้าไงล่ะ เจ้าก็เป็นเจ้าเลยบังคับให้คนอื่นเป็นด้วย
ไม่ใช่ ต้องจะเป็นนิสัยเหมือ
เพราะข้าคือพ่อของเจ้า I am your father
คือ พอแรมเกย์
I am God
แล้วศาลเจ้าแม่เราว่าเรามาศาลเจ้าแม่เราตั้งไว้ข้างบนไหมรูปเจ้าแม่เราต้องไปหาใน ID โลกเก่าปะ
อย่าโทษที่กู ไหม
ใช่ไหม
แรมเกย์อ่ะ
เยี่ยม เฮ้ยเกย์เอาโมเดลแลมเป็นเกย์จริงๆเหรอ
ใช่แรมเป็นเกย์
ไม่ มันก็ไปเล่าเนาะ
เฮ้ย มันด่าผมนะ
ผมจะด่าตอนนี้นี่แหละ
เฮ้ย
กำลังทำศาลเจ้าแม่อยู่ใจเย็นๆ
ด่ากัน
ผมอยากผมไม่อยากโดนตีดักนะผมไม่อยากโดนตีดัก
เจ้าแม่รหัสอะไรวะ ต้องกลับไปดูโลกเก่าว่าจะได้กลับไปหาเจ้าแม่ก่อน จะได้จะอัญเชิญเจ้าแม่มาที่นี่ เจ้าแม่ใช้หลังคาไหนเนี่ยเจ้าแม่จำไม่ได้เลยเจ้าแม่ สร้างเจ้าแม่น้ำเขียวเหรอใช่โมเดลตอบให้หน่อยเดี๋ยวกลับไปหาเจ้าแม่ก่อนได้ไหม
คำ ตอนนี้คนดูกี่คน
เฮ้ยเดี๋ยวขอ
แอมตอนนี้คนดูกี่คนแล้ว
ไปอัญเชิญเจ้าแม่ก่อนปะ หาเจ้าแม่ก่อนทำไมช้าจังเลยเจ้าแม่รอผมอยู่แล้วผมต้องเข้าไปหาเจ้าแม่นะ ไม่ใช่นะมันแม่นาค อ๋อแต่พี่มากอ๋อไม่ใช่อะไรก็ไม่รู้แหละ ไปดูเวอร์ชันไหนของมันก็ไม่รู้แหละมาเดี๋ยววิ่งไปหาเจ้าแม่ก่อนถึงก็เจ้าแม่ยังไม่โหลดก็เถอะ
เจ้าแม่บอกไม่ต้องมาหากู
จะไปทำไมเจ้าแม่เจ้าแม่ต้องให้ผมไปนะ
ไม่ให้ไป
จะไปทำไม
เจ้าแม่เขียนเจ้าที่
ไม่ให้ไป เจ้าแม่บอกไม่ยอมย้ายไม่อยากย้าย
อ๋อเจ้าแม่มีใยแมงมุมอยู่ข้างๆด้วยเพิ่งเห็นนะเนี่ยเจ้าแม่เอ้ย
เจ้าแม่บอกอยากอยู่ที่เดิม
เจ้าแม่มีใยแมงมุมก็ไม่บอกชอบอ่ะดิเดี๋ยวว่าเจ้าแม่ผมย้ายเจ้าแม่ไอ้ไม่ได้อ่ะ เจ้าแม่อย่าไปอยู่ที่ใหม่นะ เจ้าแม่ ผมอัญเชิญเจ้าแม่ไปไม่ได้อ่ะ ผมเปลี่ยนเจ้าแม่ได้ไหม
บอกไม่ไป
เปลี่ยนเจ้าแม่ได้ไหม
เจ้าแม่บอกไม่ไปไม่ไป
แม่ไม่ไปอ่ะผมย้ายแม่ไปเอง ผมจะย้ายแม่ยังไงเนี่ย
ไม่ไปไม่ย้าย ไม่ไปไม่ย้าย
ผมจะทำยังไงดี
เจ้าแม่อยู่สวนสนุกนี้
ผมจะย้ายเจ้าแม่ไปยังไงดีผมไม่มีรูปต้นฉบับเจ้าแม่นะสิ โอ้ยผมอัญเชิญเจ้าแม่ไปไม่ได้
เอาลูกผมก็ได้ลูกผมก็ได้ลูกก็ได้
เจ้าแม่ บ้าผมขอร้องนะไปกับผมอะ เดี๋ยวผมไปหารูปเจ้าแม่ใน Google ได้ไหม มันขึ้นว่าเป็นไอ ฉาดเนี่ยคือมันไม่ขึ้น ID เว้ย คือก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะเอา ID ไปจากไหน มีใครมีเจ้าแม่ไหมรูปเจ้าแม่เนี่ยอยากได้รูปเจ้าแม่มากเลยจะอัญเชิญเจ้าแม่ไปนะฮะ
เจ้าแม่น้ำเขียว
เจ้าแม่ไปกับผมเถอะเจ้าแม่ ไป ไหม
บ๊ายบายบ๊ายบาย
แหมเจ้าแม่ไม่ไปนะ
อ่ะไปไปไปแล้วจะย้ายเจ้าแม่ยังไงอ่ะต้องทำพิธีนะ
ประเดี๋ยวลองกด ทำพิธี มาพนมมือใกล้ๆไปไหนมา พนมมืออนาตปัจชยปฏิเทเทนาอาปัจชยาไม่ใช่คนละบทไอ้นี่
ทำไมนะผม ยาวไว
มา
มาเดี๋ยวท่องไหนยาวไว ยาวไว จับไม้เท้าเอาไว้
อ๋อจับไม้เท้าเอามาเดี๋ยวเอาไม้เท้ามาจับไม้เท้า
อ่ะจับจับจับ
อานาปัตเยอปฏิเทเทนาอปัตติยอปฏิเตเตเต อกซาเซโม อกซาเซโม เอาข้าวสารเสกมา
ข้าวสารเสกอยู่ไหนวะเดี๋ยวหาแป๊บนะ รอแป๊บหาข้าวสารเสกกัน ข้าวสารเสก อ้าวโนรีซอแป๊บนะเดี๋ยวหาแป๊บนึงนะภาษาอังกฤษก็ได้
แรมเราเจอข้าวสารเสกแล้วแต่ว่าข้าวสารเสกมันตกอยู่ในน้
ไห น
เอา
ำมันตกอยู่ใน
อ๋อร
เอา
น้
อโอเค
มามา
มาเอาข้าวสารเสกให้เขาไป
เอามาลบแม่มาแม่มาแด้ อานานาปัตเตเยอปฏิเทเทนะอปัตติยอปฏิตืดตืดตืด โอเคเดี๋ยวแป๊บนึง
ลืมบทอะ
เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่
<laughs>
มามามา
จับจับจับ
โอ้นานาปัตเตเยอปฏิเทเทนะอปัตติยาอปฏิตืดตืดตืด อปสาเซโม
อะไรได้เอาคาตา
อปสาเซโม
แล้วเซ
เอาภาษาเสกมา
ข้าวสารเสกแป๊บนะงมในน้ำแป๊บพอดีว่าทำเมียโมเดลทำร่วง
เซโมเซโม
ก็สกปรก
เจอแล้วเจอแล้วหลวงพ่อมาผมมา
เซโมเซโม
มามามา มามา โอ้นานานาปัตเตเยอปฏิเทเทนะอปัตติยาอปฏิตืดตืดตืด โอเคเอาน้ำมนต์มา
อ้าวทำไมคราวนี้ง่ายจังครับ แป๊บหน้าน้ำมนต์ใช่ปะแป๊บนะตักน้ำคอมาก่อนโอเคมา
เอาน้ำมนต์มา
เราถึงมาน้ำมนต์มาแล้ว
เอาน้ำฟองให้หลวงพ่อ มามา กินน้ำก่อน โอ้ เดี๋ยว โอเคอุ้ยเต็มไมค์มือ
หลวงพ่อทำอะไรหลวงพ่อทำอะไร
หลวงพ่อ น้ำลายเต็มไมค์เลย
<laughs> เฮ้ย
โอเค พนมมือพนมมือเด้อสือ
พนมมือ
มาบทสุดท้ายแล้ว
โอ้ยสิยื่นหาพ่อมึงเหรอ
มาโม
มา
แป๊บนึงเดี๋ยวบทแป๊บแป๊บแป๊บหลวงพ่อ
หลวงพ่อลืมบทแล้วหลวงพ่อลืมบทแล้ว
ขออ่านบทก่อนนะ
ผมไปแล้วกูย้ายเจ้าแม่และช้ารับไปได้คาถาจีนแดงพวกนี้
เจ้าแม่ไม่อยู่ในรูปภาพนั้นแล้วเจ้าย้ายจะมีอาฆาต
จะย้ายทำไมย้ายรูปภาพไปไว้ไหนดีวะ
ถ้าย้ายต้องบทใหม่หมดหลวงพ่อก็จำไม่ได้ ก็ลืมเหมือนกัน
เอาลง ไปย้ายแล้วไปหาเจ้าแม่คนใหม่ก็ได้เจ้าแม่คนนี้ไม่มีรูป ไปแล้วหนีหนีหนี มา เรามาย้ายเจ้าแม่ดีกว่านี่เอาเจ้าแม่มา เจ้าแม่อันไหนเนี่ย เจ้าแม่ไม่ติดฮัลโหล เจ้าแม่อยู่ไหนเนี่ยหาไม่เจอ นี่ไงเจ้าแม่มาแล้วเห็นไหม นี่เจ้าแม่มาแล้วได้เจ้าแม่คนใหม่ละ เดี๋ยวอัญเชิญเจ้าแม่เก่ามาแล้วกันนะเดี๋ยวรอติดต่อ หลวงพ่อ เอาถ้วยทองมาก่อนดิ
จะไม่รวยมีคนขึ้นได้
นี่เจ้าแม่รวยมากเลยมีทองเยอะแยะเลย นั่นก็มา ศาลเจ้าแม่อยู่แบบนี้จะหันหน้าออกไปข้างนอก
เพราะทำไมเราช็อตอะ Discord มันตัดหรอกของเราไม่ได้ดัง
นี่เจ้าแม่ได้ละอัญเชิญเจ้าแม่มาละ ทำป้ายเขียนแปลว่าศาลเจ้าแม่ นี่เจ้าแม่มาละ เดี๋ยวค่อยไปติดต่อคนที่ทำเจ้าแม่แล้วกันนะ หาเจ้าแม่อันเก่าไม่เจอ
คุณเอ๋ยปะ คุณเอ๋ยปะ
ไม่รู้ว่าเจ้าแม่ไหนเหมือนกัน
เราว่าคุณเอ๋ยอ่ะเป็นคนทำ
หรือว่าเราเอารูปตัวเองได้ไหมเอาตัวเองเป็นเจ้าแม่แม่งเลย
แล้วเจ้าพ่อวิว่าเจ้าพ่อ
เจ้าพ่อน้ำเขียวไม่ได้เป็นเจ้าแม่ดิ นี่ให้เจ้าแม่อยู่นี่แหละ
เจ้าพ่อ เจ้าพ่อ
แล้วก็เอาทองใส่เยอะแยะ
ต้องเป็นเจ้าพ่อดิ
ให้เราจะไม่ใส่แค่ทองก็ได้ ใส่ไปเลย สื่อถึงความมั่งคั่งร่ำรวย นะมีหลายสิ่งหลายอย่างเห็นไหม เจ้าแม่เนี่ยเป็น คนที่มั่งคั่งมาก มีไหด้วย
เจ้าแม่มีน้ำใช้เองด้วยเออ
เจ้าแม่นี่ มี โถน้ำด้วยมา แล้วก็อัญเชิญเจ้าแม่เสร็จแล้ว
อะไรผมสุด
มาครับหลวงพ่อครับ หลวงพ่อมาหลวงพ่อ ไหนๆก็อัญเชิญมาเสร็จแล้ว หลวงพ่อช่วย คาถาคุยกับเจ้าแม่หน่อยครับช่วยทำให้เจ้าแม่ปกปักรักษาที่นี่หน่อยครับ ก่อนจากลากันเดี๋ยวผมไปหาหลวงพ่อที่สวนสนุกหลวงพ่อกันนะ ไม่ยักรู้เลยนะว่าหลวงพ่อก็ทำสวนสนุกเหมือนกันเนี่ย
ไม่ต้องไม่ต้อง โอ้หลวงพ่อทำอยู่แล้วนะหลวงพ่อก็ ไม่มีตังค์ บิณฑบาตก็ไม่มีข้าว
ผมมาแล้วหลวงพ่อไป กันเร็ว
รอผมก่อนสิ
บทนี้มันหลวงพ่อนี่ผมเห็นหลวงพ่อยืนอยู่นะ ไปได้ยัง
เน็ต กากกำลังโหลดเว้ยไอ้งั่งไอ้หยอกหยอก
ไอ้หลวงพ่อผมอุตส่าห์นิมนต์มาเลยนะเนี่ยให้เงิน10 ล้านบาทเลยนะ
คนเน็ตหลวงพ่อ
นี่อุตส่าห์บูรณะวัดให้ด้วยนะ
ก็กาก หลวงพ่อนี่ก็กากกันนะวิจะกากทีเดียวกากโอ้ยหลวงพ่อมาผิดทาง
หลวงพ่อหลงทางเหรอ
เออหลวงพ่อเป็นโซโล
เสกโลโซหรือเปล่า
โอ้ยรอหลวงพ่อก่อน
ผมรอหลวงพ่ออยู่เนี่ยผมหาหลวงพ่อไม่เจอแล้ว
โอ้ยหลวงพ่อข้าง
หลวงพ่ออยู่ไหน
แป๊บนึงหลวงพ่ออยู่สวนสนุกอยู่
เดี๋ยวผมไปหาเดี๋ยวหลวงพ่อมาขวานะผมเห็นหลวงพ่อแล้วมาขวานะ ขวาอย่าซ้ายซ้ายมันแหลกเดี๋ยวหลวงพ่อหลุดอีกนะ ผมเตือนแล้วนะ
โอเคมา
ผมเตือนหลวงพ่อแล้วนะหลวงพ่อมาผมเห็นหลวงพ่อซิ่งมาแล้ว ซิ่งมาด้วยความเร็วที่อืดมาก ผมจะยืนรอ
เออเดหน้าจอเกมมันอืด
เห็นหลวงพ่อแล้วนะเมื่อกี้
เออคุณเหมือนหน้าจอคอมอะ เมาส์ไม่ค้างนะแต่หน้าจอค้างอะ
ไม่หลวงพ่อเดินอยู่หลวงพ่อ ทำไมท่าเดินหลวงพ่อเป็นอย่างนั้น ผมไวกว่าหลวงพ่ออีกนะทำไมหลวงพ่อช้าจังเลยเนี่ย
โอ้มันเท่ อ๋อทำไมวาร์ปได้อะหลวงพ่อไม่เห็นวาร์ปได้เลย
ผมไม่ได้ว้าวหลวงพ่อแล้วแหละที่ว่าบินได้ ไป
<laughs>
ตามมาเร็วหลวงพ่อมา เอานิมนต์อุตส่าห์นิ่ม
หลวงพ่อกำลังไป ไหนอ่ะ
ขึ้นไปข้างบนหลวงพ่อหลวงพ่อขึ้นไปข้างบน
อ๋อรอรอรอโอเคโอเคโอเค
มามามา
รอกำลังไปหลวงพ่อ
ขึ้นมาขึ้นมาหลวงพ่อมาทางนี้มาทางนี้มามามา
มาแล้วมาแล้ว เออ
มาครับหลวงพ่อครับหลวงพ่อครับมาคุยกับท่านหน่อยครับ
เรามีพลังงานบางอย่าง มามามาเย็นพร้อมกันมามา
มาครับมาครับหลวงพ่อครับ
ข้างหลังสิ ไปยืนข้างหลังไง
นี่นิมนต์ก็รู้ว่าอะไรอะหลวงพ่อจะยืนยังไงเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวหลวงพ่อจะยืนข้างหน้าพวกเองยืนข้างหลังไปซะ
เอา โอเคโอเค นี่เรียกพวกเองเลยเหรอไม่เรียกโยมเลยหลวงพ่อทำไมรุนแรงเลย
อ้าวผมไปยืนข้างหลังหลวงพ่อไปงั้นจะเสียกระเพาะอาหารเพิ่ม
โอเคมาเลยครับหลวงพ่อเชิญเลยครับ
ไปยืนข้างหลังเนี่ยแน่ๆมายืนข้างหลังตรงนี้
หลังก็ได้หลังก็ได้โอ้หลวงพ่อนี่ จะเป็นคนที่ซื่อตรงจริงๆ
โอเค เดี๋ยว ไปเฮ้ย อย่ามาใกล้ดิหลวงพ่อก็กลัวเลยบอกให้
หลวงพ่อกลัวอะไรอ่ะ
หลวงพ่อกลัวเองนั่นแหละ
หลวงพ่อเร็วเร็วเร็วเลยหลวงพ่อคลิป
กลัวโยมนั่นแหละ ยังไม่มาครับปลาร้าเนี่ย
<laughs>
มา
มาครับหลวงพ่อเร็วเลยนะมาคุยกับท่านแม่เลยครับ
มา พนมมือพนมมือพนมมือ
ครับโอเคครับ
ดูอะไร พูดตามพูดตาม
โอเคครับโอเคครับ
โอเคค่ะดูอะไรวิ
You are we
อีปะคือ
อีปะคือ
สึกะ
จ้า
ผมมา มาพูดตามพูดตาม
ครับ
มาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในน้ำเขียวเฮ้ยอย่าดันดิ
สี่ อะไรนะเอาใหม่นะครับหลวงพ่อ
สิ่งเอ้ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอ้ยอย่ามาเบียดหลวงพ่อดิ
มาครับ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในน้ำเขียว
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในน้ำเขียว
น้ำมนต์หลวงพ่อหาบท
ต่อเลยครับเชิญเลย หลวงพ่อหายไปแล้วไม่อย่าไปแกล้งหลวงพ่อสิหลวงพ่อ
หลวงพ่อมาแล้วหลวงพ่อมาแล้วเจมา
มาต่อครับมาต่อมาต่อ
มา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในน้ำเขียว
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในน้ำเขียว
ขอให้มาหาคอแรม
ขอให้มาขอหลวงพ่อ
ทำไมมาเบียดหลวงพ่อจังวะเฮ้ยแป๊บนึงหลวงพ่อหาบทอีก
อ้าวหลวงพ่อจำบทไม่ได้เหรอ หลวงพ่อจบออนไลน์กันเลยทีเดียว
เอามามามา
แต่เข้าใจหลวงพ่อ
โอเคเฮ้ย ยืนตรงตรง
ยืนยังไงนะ
ยืนตรงตรง
ตรง
นั่นน่ะมายืนตรงเนี่ยมายืนตรงเนี่ยพวกโยมมายืนตรงเนี่ย
ได้ครับ
โอเคโอเคเอ้ยยืนเหมือนคนเนี่ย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 เอ้ยข้างหลังตรงเนี่ย
ครับมายืนข้างหลังครับผมมายืน
ข้างหลังข้างหลังเฮ้ยเฮ้ยรู้จักคำว่าข้างหลังไหม
เรามายืนต่อแถวกันรับพร
เดี๋ยวตบขาบาดเลย
เราจะมารับพรจากเจ้าแม่น้ำเขียว
เดี๋ยวตบขาบาดเลย คนด้วยมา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 
มาครับ
อย่ามาอื้อเฮ้ย
หลวงพ่อบอกว่าหลวงพ่อเราใจเย็นๆแล้วหลวงพ่อต้องติดไปว่างเลยนะ
มามามาอย่ามากือ
อย่ามากือ
อิซึมากือ
อิซึมากือ
อิลิกกือ
อิลิกกือ
มาลึกกึก
มาลิกกือ
โอ้เปียง
โอ้เพียง
อ่า โอเคเฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
หลวงพ่อไปไหนหลวงพ่อ
มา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 
มันต้อง
ยืนอยู่ตรงนั้นแหละ
โอเคครับ
โอมนะนะปัตเตเยอปติเทเทนะอปัตติยาอปติตืดอืดโอ้ยโอเคพอนี่พอหนึ่งข้อเจ้าอยากได้อะไรต่อแถวกันสิ
ผมขอให้สนุกผมรุ่งเรืองครับเจ้าแม่
อ่ะโอเคข้าวเขาก็เอาไม่ได้หรอก ปีปลาละเอ้ย
อ้าว <laughs> หลวงพ่อจัดการกับปิปลาเลยครับ
อยากโดนอยากอยู่ในหม้อนี่ไหม อ่ะโอเค กดต่อไปครับมาเลยครับ อ้าวไม่มีโอเค มาพูดตามเลยพูดตาม
ครับ
นะโมกะเซ
เอามาเซ
เอามาคือ
เอามาเก
สมกะเซ
เอามาเก
อันนั้นมันเซเซ
เอามาเซเซ
อะไรขอให้พอรู้ว่ากระโดดลงน้ำมัน โดดมาได้เลยนี่ลงมันโดดมาได้เลยนี่ มา มามาเอ้ยเดี๋ยวหลวงพ่อสิพาไปบิณฑบาตตามมาตามมา
ไปไปไปพาไปบิณฑบาต
หลวงพ่อสิพาไปบิณฑบาตตามมาตามมาตามมาเป็นแถวกันสิเป็นแถวกันสิ มึงเคยเห็นเด็กมึงเคยเห็นเด็กข้างบ้านไหม เป็นแถวกันสิเฮ้ยมาตามมาตามมาเดี๋ยวพาไปบิณฑบาต มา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 
หลวงพ่อพาไปบิณฑบาตที่ไหนนะครับ หลวงพ่อติด
เออแป๊บนึง <laughs> ว่าติดบั๊ก เดินไม่ได้ เอาติดติดติดเอา
คุณเหนื่อยแจ้งกับหลวงพ่ออ่ะ ไม่ไหนหลวงพ่อจะปกติ
โอ้ยคุณเหนื่อยใจกับพวกโยมเจียดีว่ะ คุณเหนื่อยแล้วมันเดินมันเดินดีๆไม่เป็นไง
หลวง
เมื่อไหร่หลวงพ่อจะ
พ่อเราโชว์วิชาเดินถอยหลังนะครับหลวงพ่อโชว์วิชาเดินถอยหลังนะครับ
ได้ได้ได้โอเคได้ได้นี่ไงนี่ไง
เออเดินไปบิณฑบาตที่ไหนครับเนี่ย
อ๋อก็ตามมาสิครับ นี่ก็รู้
เฮ้ยหลวงพ่อเดินช้ามากเลยนะ
ไม่ได้เดินช้าเอออ๋ออ๋อ
หลวงพ่อใจเย็นนะหลวงพ่อ
หลวงพ่อเป็นไรอ่ะมีคนซิงหลวงพ่อเหรอ อ้าวโอเค เห็นวัดหลวงพ่อไหมวัดหลวงพ่อเองอะเนี่ย
ไหนวัดเนี่ยนะวัดหลวงพ่อ
ใช่ใช่นี่วัดหลวงพ่อเอง
หลวงพ่อวัดได้เลยหลวงพ่อโชว์วิชาแกร่งกล้าจริงๆเลย
ชาแก่งกล้า ฮันแน่ อ้าวโอเค เดี๋ยวกูเดินอืดจังวะ
เฮ้ยเป็นหลวงพ่อเลยใจเย็นๆนะ
เกมาอยู่จุดตรงนี้อยู่ในต่อแถวกันดีๆ
อันนี้คือวัดอันนี้เป็นวัดหลวงพ่อใช่ไหมหลวงพ่อถ้าเข้าไปบิณฑบาตใช่ไหม
เออใช่ อ่ะเดินเข้ามาต้องมากิน มาซื้อตรงนี้ก่อนโอเค
โอเค
มาใครอยากเข้าห้องน้ำเข้าได้เลยตรงนี้มีห้องน้ำ
เฮ้ยผมได้แล้วหลวงพ่อ ได้อะไรเนี่ย เดี๋ยวว่ามีเบอร์เกอร์
อ่ะตามมาตามมาเดี๋ยวหลวงพ่อจะพาไปเล่นเครื่องเล่นนะต่อแถวต่อแถวกันก่อน
หลวงพ่อเนี่ยเป็นฉันเพลเลยแล้วไม่ใช่เหรอทำไมผมมากินเบอร์เกอร์อย่างเงี้ย
โอ้มันเพิ่งตอนเช้าอ่ะโยม
อ๋อโอเคโอเคโอเค
อ่ะต่อแถวต่อแถวกันดีๆเดี๋ยวหลวงพ่อจะพาไปเล่น มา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 โอเคตามมาเด้อตามมา โอ้ยมึงมาเดินตามหลวงพ่อทำไมเนี่ยตบด้วยฝาบาทเลย มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้ มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้
นี่อะไรอันนี้คือวัดของหลวงพ่อใช่ไหมเนี่ย
ได้เข้าไปมันจะมีสิ่งแปลกปลอมไหม
โอ้
กูลงไปลงไปไปเลยไปเลย
ไปด้วยไปด้วยโอ
ไปไป้ไปไปโว้ อ่ะโอเค ออกปุ๊บ ต้องมาจ่ายต้องมากินข้าวคนคนนี้เดี๋ยวมันเที่ยงไหมมันเที่ยง
มันเที่ยงแล้วไม่ใช่เหรอหลวงพ่อ
มันก็เที่ยงว่าพักก็ฉันเที่ยงได้แต่ฉันตอนเย็นไม่ได้เข้าใจไหม
โอเคครับ หลวงพ่อดูแหลกมากเลยหลวงพ่อผมไม่ไหวกับหลวงพ่อแล้วนะ
โอเค มันไม่ได้แหลก
มันไม่แหลกแต่แหลกมากเลยหลวงพ่อไม่
หลวงพ่อไม่ได้แหลก
ผมว่าหลวงพ่อชอบโชว์วิชานะ ชอบโชว์วิชาเดินค้าง
เจอวิชาเดินเดินเดินค้าง
ผมว่าหลวงพ่อนี่เป็นคนที่เก่งกล้าในวิชามากเลยนะสามารถโชว์วิชาเดินค้างได้ด้วย
เออ พ่อ ที่แบบเก่งกล้าในวิชาแต่ไม่เป็นอาคมนะอาคม เสื่อม
วิชา
โอเค
วิชาอะไรวะ
วิชาสังคมเสื่อมเอ้ย โอเค อยากให้พวกโยมสร้าง จังเลยแต่ว่ากลัววัดหลวงพ่อพังหมดเลย
ผมว่าผมอาจจะไปแล้วหลวงพ่อไปแล้วบ๊ายบายไป แล้วหลวงพ่อ
เอาจบไปแล้ว มามามา
ให้พรก่อนไปดีกว่าหลวงพ่อให้พรก่อนนะไปป้อนไปป้อน
มาตรงนี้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  มายืนเรียงหน้ากระดานหน้ากระดานตรงนี้ เออแน่แน่แน่เอาหายไปไหนกันหมด
วิชาหลวงพ่อ
โอเคมาเดิน หน้ากระดานหน้ากระดาน วิชาหลวงพ่อเออใช่ใช่ มาเรียงหน้ากระดานจะให้บอลแล้ว เฮ้ยเฮ้ยอยากโดนฝาบาทตบอ่ะแล้วใครมันมาทิ้งขยะอะไรตรงนี้เนี่ยเฮ้ย มา พาราเอ้ยไม่ใช่
<laughs>
พาราเซตามอล กินแล้วแก้ปวดหัวได้นะครับไปกินดู โอเค โอเคจบไล่แล้วนะครับพี่น้อง
นมัสการครับ
ยอมนมัสการครับเดิมใช่ไม่งั้นความผิดพลาดจะไป หาคุณถึงบ้าน